สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป .6 นะครับ ก็วันนี้ก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องของการหารนะครับ เมื่อวานเป็นเรื่องของการคูณนะครับ การหารเศษส่วนนะครับ และจำนวนคละนะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าการหารเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นการคูณนะครับ เสร็จแล้วก็ทำในขั้นตอนของการคูณนะครับทีนี้วิธีทำนะครับ ให้นักเรียนจำไว้เลยนะครับ ท่องให้ติดปากเลยนะครับว่าการหารนะครับ ก็คือ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับ อันดับแรกนะครับนักเรียนเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวหารนะครับ มันจะมีตัวตั้งกับตัวหารเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวหาร เสร็จแล้วตัวหารเนี่ยให้นักเรียนกลับเศษเป็นส่วนนะครับ กลับเศษเป็นส่วนเฉพาะตัวหารนะครับ จากนั้นนักเรียนก็นำมาคูณกันนะครับ ในขั้นตอนนี้นักเรียนสามารถที่จะตัดได้นะครับ การตัดเนี่ยจะทำให้คำตอบของนักเรียน เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เราไม่ต้องมาหาเศษส่วนอย่างต่ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนของจำนวนคละนักเรียนก็ทำให้เป็นเศษเกินนะครับ ถ้าเป็นจำนวนคละต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อน จึงค่อยทำในขั้นตอนการหารต่อไปนะครับ ทีนี้ข้อสังเกตที่นักเรียนมักจะทำผิดกันบ่อยๆ ก็คือนะครับ ตัวตั้งเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวตั้งคืออะไรตัวอย่างนะครับ ตัวตั้งก็คือเศษ3ส่วน5นะครับ อันนี้เรียกว่าตัวตั้งนะครับ ตัวนี้นักเรียนไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะครับจำมาเลยว่าตัวตั้งเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ เราเปลี่ยนเฉพาะตัวหารนะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวหารที่กลับนะครับ เรากลับเฉพาะตัวหารนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนมักจะลืมกลับเศษเป็นส่วนเนี่ยไอ้เศษ1ส่วน2เนี่ยพอเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้ว นักเรียนมักจะลืมกลับเศษเป็นส่วนด้วยนะครับ จากเศษ1ส่วน2นะครับ ส่วนกลับของมันก็คือเศษ2ส่วน1นะครับ คือมันเอาส่วนไว้ข้างบนแล้วเอาเศษไว้ข้างล่างนะครับ เราเรียกว่ากลับเศษเป็นส่วนนะครับจำนวนนับนะครับจำนวนนับที่นักเรียนมักจะผิดก็คือ นักเรียนกลับเศษเป็นส่วนไม่ถูกนะครับว่าเช่น5เนี่ยบางครั้งนักเรียนไม่รู้จะกลับยังไงนะครับ5นะครับ5จริงๆแล้วมันคือเศษ5ส่วน1นะครับ ความจริงแล้ว5เนี่ยมันอยู่ในรูปของ5ส่วน1เพราะฉะนั้นเมื่อกลับแล้วเนี่ยมันจะต้องกลับเป็นเศษ1ส่วน5นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จำไว้ด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการตัดกันเนี่ยตัดกันได้เฉพาะ ขั้นตอนการคูณเท่านั้นนะครับ เมื่อมันเป็นหารอยู่ยังไม่ต้องไปตัดนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างแรกนะครับ 5 หารด้วยเศษ2ส่วน3นะครับ 5 ตัวนี้นะครับ นักเรียนไม่ต้องทำอะไร จากนั้นเปลี่ยนหารเป็น คูณ กลับเศษเป็นส่วนตัวนี้นะครับ ก็จาก2ส่วน3กลายเป็น3ส่วน2นะครับ จากนั้นก็ทำขั้นตอนการคูณ จำได้ไหมครับ ก็คือ จำนวนนับคูณกันเฉพาะเศษนะครับ จำนวนนับเนี่ยต้องคูณกับเศษนะครับ ไม่คูณกับส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัด3ได้เลยนะครับ3 1 3เพราะฉะนั้นคำตอบคือ5นะครับ เห็นไหมครับตัด3กับ3นะครับให้เหลือ1คำตอบก็คือ5นะครับ หรือถ้าใครงงตัดยังไงนะครับ <coughs> มันก็คือ15ส่วน3นะครับ ซึ่งนักเรียนก็เอา3ตัดนะครับ3 1 3 3 5 15ก็ได้5ส่วน1ก็ตอบ5นะครับ เราไม่ตอบว่า5ส่วน1นะครับ มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ตัวตั้งไม่ต้องทำอะไรนะครับตัวนี้ ไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ จากนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน4กลับยังไงครับจำได้ไหม 4จริงๆแล้วมันคือ4ส่วน1นะครับเพราะนั้นเวลากลับก็คือ1ส่วน4นะ จำง่ายๆถ้าเป็นจำนวนธรรมดากลับเป็น1ส่วน4นะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ตัดได้นะครับ เอา2หารนะครับ2 3 6 2 2 4นะครับ ก็จะได้เป็น3คูณ1ได้3นะครับ ส่วน อะไรครับ2คูณ10เป็น20นะครับ คำตอบก็คือ เศษ3ส่วน20นะครับ ทีนี้มาดูนะครับการหาร เศษส่วนกับเศษส่วนนะครับตัวแรกนะครับ นักเรียนไม่ต้องทำอะไรนะครับ จากนั้นเปลี่ยนหารเป็น คูณ เศษ1ส่วน3เรากลับกันนะครับ เป็น3ส่วน1นะครับ ทีนี้เมื่อมันตัดกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็จับคูณกันเลยครับ2 3 6นะครับ8 1 8นะครับ จากนั้นนักเรียนอ๋อความจริงแล้วมันตัดได้ครับตัดคู่นี้2 1 2 2 4 8นะครับ นักเรียนมาตัดขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับถ้าใคร ลืมตัดตรงนี้นักเรียนสามารถตัดตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เอา2ตัดนะครับ2 3 6 2 4 8นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเศษ3ส่วน4นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ อันนี้เป็นจำนวนคละนะครับ แน่นอนว่าเราต้องทำอะไรก่อน ทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ เอา3คูณ3แล้วบวกด้วย1นะครับ3คูณ3ได้9บวกอีก1เป็น10ส่วนก็คือตัวเดิมครับ หารนะครับ ยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนนะ นักเรียนทำให้เป็นเศษเกินให้ครบขั้นตอนก่อนนะครับ เดี๋ยวนักเรียนงงนะครับ5คูณ2ได้10 10บวกอีก2เป็น12ส่วน5นะครับ จากนั้นค่อยมาเปลี่ยนที่หลังนะครับ10ส่วน3เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษตรงนี้เป็นส่วนนะครับ12ขึ้นโทษทีครับ ผิด ก็เอา5ขึ้นนะครับ แล้วก็12ลงข้างล่างนะครับ นี้เรียกว่าการกลับเศษเป็นส่วน จากนั้นนักเรียนก็ตัดนะครับ ตัดเอา2ตัดนะครับ2 5 10 2 6 12นะครับ ก็จะได้เท่ากับ5คูณ5ได้25 3คูณ6ได้18ทีนี้มันเป็นอะไรอยู่ครับ เป็นเศษเกินอยู่ นักเรียนต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ ลบกันเหลือ7นะครับ ตอบ1เศษ7ส่วน18นะครับ เท่ากับ1เศษ7ส่วน18นี่คือวิธีทำนะครับ ทีนี้จะเห็นว่ามันมีเยอะนิดนึงนะครับ การบ้านเนี่ย <coughs> มี54นะครับ แล้วก็มี55 53 53ไม่ต้องทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนกลับนะครับ ก็เดี๋ยวครูทำให้ดูนะครับ ก็5ส่วน6ก็คือ6ส่วน5นะครับ1ส่วน10ก็คือ10ส่วน1เราเรียกว่าส่วนกลับของเศษส่วนนะครับ9ส่วน8ก็คือ8ส่วน9 18คืออะไรครับ18เนี่ยมันมีส่วนเป็น1อยู่แล้ว ส่วนกลับของมันก็คือ1ส่วน18นะครับ เศษ3ส่วน5ก็5ส่วน3นะครับ4ส่วน5ก็5ส่วน4อันนี้เรียกว่าส่วนกลับนะครับนักเรียนไม่ต้องทำทีนี้ที่ทำก็คือ54แล้วก็55นะครับ ที่ครูให้2หน้าค่อนข้างเยอะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นักเรียนก็เอาไปทำต่อเป็นการบ้านก็ได้นะครับ ถ้าใครทำไม่เสร็จนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างก่อนนะครับ3หารด้วยเศษ1ส่วน2ก็เท่ากับ 3 เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับ1ส่วน2เป็น2ส่วน1ก็จะเท่ากับ3คูณ2ส่วนอะไรครับส่วน1ก็จะได้เป็นอะไรครับ3คูณ2ได้6 6ส่วน1 6ส่วน1ก็คืออะไรนั่นเอง เราไม่ตอบส่วน1นะครับเราตอบ6เฉยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าข้อไหนเป็นเศษเกินดูด้วยนะครับต้องตอบเป็น จำนวนคละนะครับ อันนี้น่าจะไม่ยากครับ ดูที่มีข้อไหนยากไหมนะครับ ดูข้อ10ทำให้ดูนะครับเป็นตัวอย่าง ก็7ส่วน10เปลี่ยนหารเป็น คูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับ20ส่วน1ทีนี้ตัดคู่นี้ได้ครับ ตัดคู่นี้ครับ10 1 10 10 2 20เอาแม่10ตัดง่ายๆเลยนะครับ ก็เท่ากับ14ส่วน1นะครับ ก็ตอบ14นะครับ โอเค ทีนี้ข้างล่างนะครับ ก็ทำเป็นจำนวนคละก่อนนะครับ อันนี้ก็1เศษ1ส่วน6ก็เท่ากับ นักเรียนเอา6คูณ1นะครับ6คูณ1ได้6บวก1เป็น7 7ส่วน6นะครับ7ส่วน6หารด้วย7ส่วน9นะครับหรือใครจะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับก็คูณ7ส่วน9ก็กลายเป็น9ส่วน7นะครับ ตัด ชึบก็เหลือแค่9ส่วน6 9ส่วน6เป็นเศษเกินอยู่นะครับ นักเรียนต้องตอบเป็นจำนวนคละนะครับก็คือเอา9หาร6 1 6ลบกันเหลือ3นะครับ ตอบ1เศษ3ส่วน6นะครับ ตอบแบบนี้นะครับ เป็นไงครับไม่น่าจะยากนะครับ ก็นักเรียนไปฝึกทำดูนะครับ ค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ก็ถ้าทำไม่ได้ก็ ส่งทยอยทำส่งก็ได้นะครับไม่ต้องรีบนะครับ ตั้งใจทำให้ถูกนะครับฝึกทำให้ถูก ก็ มี2หน้านะครับหน้า54และหน้า55ถ้าทำไม่ทัน นักเรียนสามารถไปทำต่อเสาร์อาทิตย์ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ พอเท่านี้นะครับสวัสดีครับพบกันใหม่ วันจันทร์หน้านะครับสวัสดีครับ